โอ้โหลีลาการร่ารำไหว้ครูครับ ของพลอยรุ่งเพชรนี่
ร่างช่วงชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับ ยูโรจะได้ลอยกว่าหน่อย ขวากับขวาเลยครับคู่นี้
ทางเดียวกันครับ โอ้พลอยรุ่งเพชรนี่ดูหนาครับดูจากเนื้อตัวนี่พลังหมัดน่าจะแรงครับบางที บริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ ค่อนข้างแน่นครับเดี๋ยวดูครับยูโร ออกมานี่ทักทายก่อนแล้วครับด้วยแข้งขวาแต่ว่าจังหวะนี้ครับ พลอยรุ่งเพชรถีบไปก่อนเลยโอ้แฟนมวยชาวต่างชาตินี่เสียงดังครับส่งเสียงเชียร์ตลอดเลยครับบางที
เรียกว่าเขามี ค่าน้ำกันนิดนึงนะครับข้างหลังเนี่ย ขำๆนะครับ มาดูกันขยับเข้าไป โอ้โหแต่รูปร่างนี่พอดูกันแบบนี้นะครับพลอยรุ่งเพชรนี่ดูจะใหญ่จะหนากว่าด้วยนะครับ แล้วก็มาเช้าเขาบอกว่าลดเยอะพอสมควร ดูนะครับว่า ยูโรค่อยๆขยับเข้าไปเขี่ยขาล่างพลอยรุ่งเพชรก็ไม่มีตกใจนะครับเพิ่งยกแรกนะครับดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
ยุคก่อนๆนักมวยนี่ตอนขึ้นตาช่างนี่หิ้วปีกครับหามขึ้นตาช่างครับ แต่ว่าพอขึ้นเวทีนี่ต้องบอกว่าไล่ยำคู่ต่อสู้ก็มีครับเดี๋ยวดูครับ นักมวยบางคนนี่ลดน้ำหนักครับเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกจริตครับอาการมันออกแต่ว่าพออยู่บนเวทีนี่คนละเรื่องนะบังลีนะ
เอาละครับกรรมการบอกว่ายกแรกก็ต้องออกอาวุธกันบ้างนะครับอย่ามายืนจดๆจ้องๆกันอย่างเดียว แข้งขวายาวๆมาแล้วนะครับโอ้พลอยรุ่งเพชรดูลีลาการกาดมวยนี่ ดูว่าจะออกลูกเก่าแล้วครับขยับเข้าไปแข้งขวา ดึงเอาไว้นะครับโอ้โหยูโรก็โต้แม่นด้วยนะครับ
จะเตะยอดหน้าเลยครับยูโร รับนอกไปก่อนครับเตะหนักๆครับสะกิด ให้รู้เรื่องแล้วก็สลับครับหลอกขึ้นบนแต่ว่าพลอยรุ่งเพชรครับเห็นครับ ดึงนิดเดียวก็พ้นแล้วครับมาพยายามจะโต้ครับแข้งขวาเจาะยางแต่ว่าไม่ถึงเหมือนกันครับ ค่อนข้างระมัดระวังครับ ยืนห่างๆเอาไว้ก่อนเนี่ยครับขยับนิดนึงดึงได้ครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ยืนค่อนข้างห่างครับ
ดูว่าพลอยรุ่งเพชรนี่จะลีลาเยอะเหลือเกินนะครับ ค่อยๆขยับคอยดึงคอยบัง แต่ว่ายังไม่ค่อยขยันโต้เท่าไหร่นะครับนี่แหละครับพอบอกไม่ขยันโต้ขยับเข้าหาเลยนะครับยูโรแข้งขวา สาดเข้าไป พลอยรุ่งเพชรก็ยังนิ่งนะครับ
25 วินาที ขยับครับนี่ครับซ้ายหน้าแล้วสับด้วยแข้งขวาครับทางด้านของยูโรตามสูตรตามตำราครับ พอรุ่งเพชรตวัดขวาคืนไปเหมือนกันครับไม่ยอมครับแต่ว่าติดบังด้วย
เบียดกันแล้วครับแบบนี้ชิงกันออกแล้วครับ ดูว่าความเก๋าเหลี่ยมเชิงจะอยู่ทางด้านพลอยรุ่งเพชร แต่ว่าลูกแรงๆนี่อยู่กับยูโรนะครับขยับเข้าไปมีหมัดนำไปด้วย เขาลางกันแล้วนะครับ ยูโรนั้นหนักแรงนะครับสดกว่าพลอยรุ่งเพชรก็ประเภทจังหวะฝีมือเก๋าเกมนะครับค่อยๆขยับเข้าไป ดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจครับ
ดูครับทีต่อที ยกนี้ยกที่2ครับยังเร็วยังทันกันอยู่ครับเดี๋ยวดูครับบทเบียดไปเรื่อยๆเป็นยังไงครับ ก็อยู่ที่ยกนี้ด้วยแล้วครับว่าจะออกอาวุธกันมากน้อยแค่ไหน ขยับเดินครับยูโร ค่อยๆโยกค่อยๆสืบครับเตะตัดล่างครับสลับขึ้นบนแต่ว่าโต้ด้วยซ้ายคืนทันทีครับ ทางด้านของพลอยรุ่งเพชรไม่ยอมโดนกินเปล่าครับ จังหวะเพลี่ยงพล้ำจังหวะโดนนี่เอาคืนตลอด เบียดกันไปครับยูโรที่หมัดหน้าครับโดนแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับคนละที ยังทันกันอยู่ครับผ่านไปเกือบ1 นาทีในยกที่2ตรงนี้ครับ นี่ครับพอเตะได้ก็ถีบคืนครับ ไม่ยอมกันครับคู่นี้ เดี๋ยวดูครับทีต่อที2 ปอนด์ที่ต่อจะมีผลไหมครับแม่ ฝ่ายแดงนี่ยูโรนี่เสียเปรียบแน่นอนแล้วครับ เพราะต้องแบกถึง2 ปอนด์
ค่อยๆขยับเข้าหานะครับดูว่าวันนี้มาแทนด้วยนะครับฝ่ายน้ำเงิน พลอยรุ่งเพชร ยูโรก็ขยับเข้าไป ลูกที ก็ขยับก็จริงนะครับแต่ยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นี่แหละครับพอบอกไม่ออกนี่แข้งขวามาเลย
ได้ยินบังลี
มาดูกันที่วงในดูจังหวะการไล่แขน
ไป
โอ้โหอาศัยเก่านะครับไล่แขนแล้วก็เสียบได้แรงๆเหมือนกันดูว่าความเก่านี่ไม่ธรรมดาแล้วครับพลอยรุ่งเพชรอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นครับ
เสียบ โอ้ โอ้นี่แทงคู่เลยครับบังลีแทงคู่เลยครับแม่เดี๋ยวดูครับ ทางด้านของยูโรครับโดนขู่แบบนี้โดนแทงแหลมๆเจ็บๆแบบนี้มีอาการยังไงครับขวาคืนไปก่อน2 ตีน
ดูนะครับนี่นะครับซ้าย โอ้โหเรียกว่าไม่รีบร้อนที่จะออกด้วยนะครับในช่วงเช้านั้นอาจจะลดน้ำหนักเยอะโอ้ยจะไปเตะล่างนะครับจะไปตัดล่างแต่ว่าเสียหลักล้มไปเองอีกครับยูโร
ขวาไปครับติดบังครับยูโร พลอยรุ่งเพชรขยับครับสืบหมุนหน่อยเอาเหลี่ยมมันไม่ได้ขยับจะถีบไม่ถีบครับเตะขวามา นี่แหละครับชิงจังหวะวัดกันตรงเหลี่ยมกิ๊กเดียวแล้วครับเอา ปลายยกครับ30 วินาทีเตะขวาเจาะยางไปครับยูโร บังได้แต่ก็เจ็บอยู่แล้วครับอาจจะเจ็บไม่เยอะแต่ก็เจ็บแน่แล้วครับแบบนี้ คนเตะกับคนบัง ขยับครับยูโรโยกไปโยกไปขวาครับไม่ถึงครับรู้ทันแล้วครับ แหมบอกไม่ให้เตะง่ายๆครับทางด้านของพลอยรุ่งเพชรเอาดูนายบังลี
มวยคู่นี้นะครับดูแล้วนะครับถ้าเล่นออกอาวุธกันเต็มที่เมื่อไหร่นี่ได้เห็นหน้าเห็นหลังกันเลยครับเอาละครับดูความเก่าโอ้โห
โอ้ย ฝรั่งตรงนั้นที่ทำปาก
กระซวกมาแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นเลยครับพลอยรุ่งเพชรอาศัยเก่าเลยครับ
ฝรั่งทำปากร้องอุ้ยเลย
โอ้โหเดี๋ยวมาตามกันต่อใน2ยกที่ผ่านมาในช่วงปลายยกที่2นั้นพลอยรุ่งเพชรเริ่มจะฉายให้เห็นนะครับความเก๋าไล่แขนกดแขนแล้วก็แทงได้แบบเนื้อเน้นๆไปหลายดอกเหมือนกันยกนี้ยูโรนี่ออกมาเปิดเกมเต็มตัวแล้วแหละครับขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหพลอยรุ่งเพชรก็คอยบังแล้วก็มีขวาโต้คืนเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับแบบนี้
ขยับเข้าไปครับ เจอแข้งมาพยายามโต้ด้วยแข้งแต่ว่าแหมช็อตที่โต้ไปนี่โดนปลายครับ หมัดขวา เฉียวไปครับ เดินขยับเตะขวาเจอขวาโต้คืนมา
ต้องอาศัยความสดนะครับชนก็ไปเรื่อยนะครับยูโรไปยืนคุยไม่ได้นี่นะครับมีหมัดขวายาวๆทิ่มเข้าไปแล้วก็แข้งขวา ดูค่อยๆขยับนะครับแทง วงในดูจังหวะการไล่แขนกดแขนนี่โอ้โหดูว่าพลอยรุ่งเพชรนะไม่ธรรมดาแล้วครับอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นเลยครับจะเป็นยังไงครับ
ดูครับ ครึ่งทาง ดูเหมือนว่าพลังจะหมดไปครึ่งหนึ่งหรือเปล่าครับแม่ดูช้าลงไปทั้งคู่บางที พยายามจะเปิดเกมเดินต่อครับยูโรหรือว่าอาจจะเป็นแผนหรือเปล่าครับไปเรื่อยๆแต่นี่ยก3แล้วครับมันเรื่อยๆมันรอไม่ได้ครับเพราะคะแนนมันต้องออกบางที
พลอยรุ่งเพชรนี่พอโดนเข้าไปหนักๆนี่ทำท่าจะแยกเขี้ยวไปแล้วเหมือนกันนะครับ ดูนะครับเริ่มขยับเข้าไปยูโรแข้งขวา จะใช้เก๋าอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับในช่วงเช้าก็ทำน้ำหนักมาพอสมควรด้วยครับ
หมัดขวาครับกระแทกไปก่อนเลยครับ วงในตีไม่ตีครับตีเข่าขวาตีซ้ายคืนมาครับ เดินขยับเข้าไปเหมือนเดิมครับเตะขวาไปโต้คืนด้วยขวาครับยูโรขยับเข้าไปครับเจอถีบไว้ก่อนหมัดขวาครับหมัดขวาพยายามคืนไปครับ
โอ้โหพลอยรุ่งเพชรพอโดนเข้าไปหนักๆนี่ทำท่าจะยุบจะย่นเลยแล้วครับดูครับยูโรอาศัยแข็งแรงเบียดปล้ำยังตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
แม่พอเรี่ยวแรงมันโอ้ยเรี่ยวแรงมันหายมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ จิ้มท้องเข้าไปนี่นอนดิ้นเลยครับโอ้โห ทนไม่ไหวครับพลอยรุ่งเพชรครับ จุกจริงๆเลยครับจบยก 3 ครับโอ้โห
นี่แหละครับ เริ่มออกอาการยุบย่นให้เห็นแล้วด้วยนะครับพอโดนหนักๆนี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามีภาพช้านะครับให้ดูกันอีกครั้งครับ นี่นะครับค่อยๆขยับเข้าไป ปากเดียว โอ้โหลงไปไหว้ครูรอบสองนะครับดอกนี้นี่แหละครับโอ้โห เรียกว่ามันจี๊ดขึ้นมาแล้วครับทนไม่ไหวแล้วครับ